ด่วนจำนวนจำกัดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเปิดตัว 8 แปลงที่ดินสวยที่สุด ราคาพิเศษสุดในอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ที่ดิน 8 แปลงของเรานอกจากจะดินดี น้ำเหลือเฟือตลอดปีแล้ว ยังมีวิวภูเขา กับบรรยากาศชิลๆสุดยอดให้เชยชม ที่สำคัญห่างจากถนนใหญ่ 4 เลน เส้น 33 เพียง 2.5 กิโล ห่างจากโรงพยาบาลประจำอำเภอประจันตคามเพียง 7 กิโลหรือ 8 นาที ส่วนอบต สถานีตำรวจ โรงเรียนธนาคาร ร้านค้า หรือตลาดนัดซึ่งเปิดทุกวันนะฮะ ก็อยู่ข้างๆโรงพยาบาล เพราะงั้นใช้เวลาประมาณ 8 นาทีก็ถึงแล้วครับ ห่างจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรประมาณ 26 กิโล หรือครึ่งชั่วโมงฮะ ห่างจากตัวเมืองกบินทร์บุรีนะฮะ 24 กิโล หรือ 20 นาทีเศษๆครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในด้านการท่องเที่ยวนะฮะ ตำแหน่งที่ดินของเราเนี่ยจะล้อมรอบด้วยสถานที่ท่องเที่ยว ใกล้เคียงเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะฮะ อันแรกที่ใกล้ที่สุดก็คือน้ำตกธารทิพย์ครับ ห่างไปเพียง 19 กิโลฮะ ก็คือประมาณสัก 20 นาทีเนี่ยก็ถึงแล้วครับ ห่างจากน้ำตกแก่งหินเพลิงที่กบินทร์บุรีนะครับ ประมาณ 60 กิโล หรือใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ส่วนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลาแค่ 20 นาทีนะฮะ หรือประมาณ 18.5 กิโลเมตรก็ถึงแล้วครับ แล้วก็คนที่ชอบตีกอล์ฟนะฮะ ก็มีสนามกอล์ฟบลูแซฟไฟร์นะฮะ ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟมาตรฐาน 18 หลุมเลยนะครับ ซึ่งห่างออกไปเพียงแค่ 18 กิโล หรือไม่เกิน 20 นาทีก็ถึงแล้วครับ ส่วนสายช็อปปิ้งไม่ต้องห่วงเลยครับ มีห้างโรบินสัน ห้างโลตัส โฮมโปร ซึ่งห่างออกไปประมาณ 26 กิโล หรือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเหมือนกันครับ สำหรับใครนะฮะที่มองหาที่ดินเอาไว้ปลูกสวน ปลูกบ้าน สักไร่ 2 ไร่ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะ หรืออาจจะทำเป็นที่พักตากอากาศ จะทำเป็นบ้านพักอาศัย หรือแม้กระทั่งเก็บเอาไว้ลงทุน รวมถึงการทำเกษตรเล็กๆน้อยๆนะฮะ เอาไว้พักผ่อนเนี่ย 8 แปลงเนี่ยผมเรียนว่าใช่เลยนะครับ เพราะว่าที่ดินเนี่ยในช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำไม่มีท่วมฮะ หน้าแล้ง ก็จะมีน้ำใช้ตลอดปีครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบของเราที่เราคิดเนี่ยในเชิงพื้นที่เนี่ยมันติดอยู่กับคลองสาธารณะเลยฮะ ซึ่งมีน้ำไหลตลอดปี มากไปกว่านั้นเรายังมองอนาคตด้วยครับ ว่า น้ำสำหรับคลองสาธารณะอาจจะมีหรือไม่มีเราไม่รู้ในอนาคต เพราะงั้นเราขุดบ่อประมาณ 1 ไร่เอาไว้เลยครับ ซึ่งเราสามารถที่ให้8แปลงของเราตรงนี้สามารถเข้าถึงน้ำในบ่อที่เราขุดเอาไว้เนี่ย ตลอดไปเลยนะฮะ ทำเลที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้เนี่ยปกติแล้วราคาในช่วงก่อนโควิดหรือช่วงเศรษฐกิจปกติเนี่ยไร่หนึ่งเกิน 350,000 แน่ๆครับ แต่ในช่วงโควิดตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นแบบสุดๆเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยที่ไร่หนึ่ง 250,000 บาทเท่านั้นครับ ราคาโปรโมชั่นนี้ มีจำกัดจำนวนนะครับ มีเพียงไม่กี่แปลงเท่านั้น สำหรับใครที่อาจจะงบไม่ถึงนะครับ เราก็ยังมีโปรแกรมที่สามารถที่จะผ่อน กับทางเจ้าของที่ได้เลยนะครับ ซึ่งระบบระเบียบเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับธนาคารนะครับ คือหมายถึงว่าแม้กระทั่งดอกเบี้ยอะไรเนี่ยก็จะอิงตามมาตรฐานของธนาคารเป็นหลักเลยครับ สำหรับ 8 แปลงนี้นะครับ เจ้าของขายเองเลยครับ แล้วก็หากใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อกับทางคุณพรได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-434-8563 เบอร์เดียวกันนี้สามารถจะใช้เป็นเบอร์ของ LINE ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อทาง LINE ได้เช่นกัน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะสามารถที่จะนัดดูที่ดินเนี่ย โดยการนัดเวลาและสถานที่กับทางคุณพรได้เลยครับ ขอย้ำเบอร์อีกครั้งครับที่คุณพรนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-434-8563 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ